สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง YouTube นะคะ ฟอร์ด สิรินะคะ วันนี้นะสิอยู่ที่ด้านหลังโชว์รูมนะคะ วันนี้นะเดี๋ยวสิจะพามาชมนะคะ ว่าที่โกดังแต่งรถนะคะ ที่ฟอร์ดพระนครนะคะ สาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะมีรถคันไหนที่กำลังแต่งบ้างแล้วก็รอแต่งนะคะ เดี๋ยวสินะคะจะพาพี่ๆทุกท่านนะคะไปชมนะคะ ว่ามีคันไหนบ้างนะคะตามมาดูกันเลยค่ะ
นี่นะจะเป็น
รถที่กำลังรอเพื่อเข้าไปติดตั้งอุปกรณ์นะคะ ในโรงแต่งรถนั่นเองนะ กระบะแคปนะคะ XLT เกียร์ธรรมดา คันนี้นะคะ สีบรอนเงินคันนี้ อันเนี้ยจอดหน้าตาที่มาจากตัวโรงงานจะประมาณนี้เลยนะคะ
ส่วน
จะเป็นรุ่น XL Passport นะคะ ราคา 692,000 บาทคันนี้นะคะ เป็นกระบะแคบยกสูงนั่นเองสีแดงแบบนี้เลยสวยมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะออกรถนะคะ เริ่มฟรีดาวน์นะคะ หรือพร้อมชุดแต่งนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ทักเข้ามาสอบถามสิได้นะคะ มาดูต่อค่ะ นี่เลย คันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น XL Passport เหมือนกันนะคะสองคันนี้รุ่นเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ใส่ชุดแต่ง F150 Spider ค่ะ แล้วก็ใส่ยาง ออฟโรดขอบ 16 ด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงค่ะ ทรงสูงนั่นเองนะคะทำเป็นสีแดงนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะ texture หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ขยับมาดูตัวกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าที่มาในเซ็ต F150 นะคะ Spider นะคะ จะมีความใหญ่ของตัวกระจังด้านหน้านะคะ ทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตรงสือฟอร์ดนะคะ FORD นะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของไฟสีส้มนะคะ ตัวนี้ 3 จุดค่ะ แล้วตัวไฟด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็ทำการใส่ในส่วนของ ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวไฟหน้าของรุ่น XL Passport นะคะ เป็นไฟหน้า multi reflector ค่ะ กระจายแสงได้ดีนะคะ ไฟหน้าตัวนี้เราก็ใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูตัวด้านล่างกันบ้าง ตัวนี้เป็นไฟตัว C นะคะ ไฟ LED นะคะสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ เพิ่มนะคะในส่วนของพื้นดำด้าน เพื่อตัดให้ตัวไฟตัว C ดูโดดเด่นขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนครอบชายกันชนด้านล่างนะคะ ก็สั่งทำนะคะ เป็นสี two-tone นั่นเองนะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วย สีบรอนซ์เงินค่ะ เดี๋ยวขยับมานะคะ ดูด้านข้างกันดีกว่าบ้างนะคะ
ดูด้านข้างกัน
ตัวนี้จะเป็นล้อ เป็นแม็กก้านนะคะ แม็ก6ก้านนะคะ ตัวนี้สีดำขอบ 16 นะคะ ส่วนยางเนี่ยใช้เป็นยางมอนสเตอร์นะคะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ 265/70 นะคะ R16 ค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพตรงนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อ
แล้วก็ถนน
6 นิ้วนะคะ ที่มาในเซ็ต F150 Spider นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ roll bar เหล็กด้านหลังนะคะ เดี๋ยวสิจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะว่า ด้านในในโรงแต่งรถนะคะ มีคันไหนที่กำลังแต่งบ้างนะคะ ไปดูเลยค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ แต่งกันที่โชว์รูมเลยนะคะ ด้านหลังโชว์รูมนั่นเองนะคะ วันนี้มีรุ่นตัว XL Plus Sport นะคะ กระบะแคบยกสูงนั่นเอง พี่ๆช่างนะคะกำลังติดอุปกรณ์อยู่นะคะด้านนี้เลยนะลงแม็กแล้วนะคะแล้วกำลังติด ชุดด้านหน้านะคะแล้วส่วน roll bar เหล็กด้านหลังก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวสิจะให้ชมนะคะว่าบรรยากาศ ในโรงแต่งรถวันนี้เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก็วันนี้โรงแต่งรถนะคะยามเช้าที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ก็ณตอนนี้มีประมาณนี้นะคะเดี๋ยวสายๆบ่ายๆนะคะก็จะมีรถหลายๆคันนะคะเข้ามาแต่งเพิ่มเติมอีกนะคะยังไงก็ขอฝากนะคะช่อง YouTube ด้วยนะคะกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจในส่วนของโปรโมชั่นออกรถนะคะเบอร์โทรสีนะคะ0835169832นะคะ0835169832นะคะ รถฟอร์ดนะคะแต่งรถสวยนะคะต้องนึกถึงสิรินะคะสำหรับวันนี้นะคะสิขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ